เสียเสียมบ่เข้า <laughs> เสียมพันปี งามนะ นี่ อืม อืม สวยครับ อืม อืม เอา
หลายแฮงพี่น้อง
กองจูนพูน
อืม
โอ้ เตือนเตือนเตือนมาล่ะ ฮะ สวัสดีพี่ๆน้องๆหมู่ป้านาสุขุสุขคนคือเก่าครับผม สองคนคือเก่ากับสามมุ้ยครับ
สวัสดีจ้า มาเอาหน่อไม้ไร่นะพี่น้อง
เอามาถึงกระจัดเลยบ่ต้องเว้าหลาย เว้าหลายบ่ได้แดดฮ้อน <laughs> แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย
อ้าพี่น้อง
เออ เข้ามาก็เจอนอเลยเนาะนอแรกแห่งมานเนาะ
เมน
เอาไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าครับพี่น้องครับ
แบบคุดยังพอได้คุดอยู่
เอาเอาแบบรับเมาหนู ซับไปเรื่อยๆแล้วยังเปลี่ยนมือ เมื่อยก็เปลี่ยน งามครับ ไหลลาย <laughs> เออ ข้างนั้น เออโอ้ สุดยอด
ว้าย งามแฮง
อืมเมาเมา รัวๆเมา งามบ่งามก็เอาไว้ก่อนเนาะ
แม่น
สวยๆคือเก่าละ
มันสิหมดแล้วพี่น้องต้องเอา ได้ห้าหน่อกอเดียว อืมสามหน่อใหญ่ จะได้เอามีดอีโต้มาเนาะ มีดอันนี้เริ่มบ่อยากอันนั้นเลย ไม่อยากคมเลย หมดแล้วจ้า นี่ มีสองหน่อจ้า ก็ขาวหน่อย เฮ้ย น้าวหน่อขาวแห้งนี่
หนอนางดิน เป็นระยะ
โอ้กรอบใช่ปะ กรอบดอกข้างบนเลย เออฮักไปเลย
อย่างสวย
น้าว หน่อไม้ก็มาหน่อใหญ่ค่ะ อืม อืม เดี๋ยวสั่นสั่น มันหักก่อนมันเลยได้สั่นพี่น้อง
อ่อนข้างเนาะ
แมน จ้า อันนี้ต้องเอาเสียมคุดเอาพี่น้อง มันหน่อสวยตัวนี้ จ้า สวยๆด้วยจ้าบางเนี่ยพี่น้องหน่อเฮาแขนสมุยพู
สวย มองเอายากก่อนยากพี่น้องเฮ้ย มองอย่าพัก สองน้อง หน่องามเนาะ
แมน
กำลังขึ้น ไหลมองไหลเขียว <laughs> ไหลอะไรมีหลายชนิด ทั้งสีม่วงสีลาย สีเขียว สีดำก็มี
มันดำๆแห้งคายหลาย
นี่ ยกเว้นสีเขียวใครอยู่เนาะ
อืม
สีเขียวคือไหลมองเลย โอ้งามครับ สวยสดงดงามคือเก่า กองชุนพูน
อืม
เอ้ย
สวยๆ
รับเหมา
อืม
รับเหมาเออ
จ้า จ้า อีกหน่อหนึ่ง
โอ้โห หือ
คือตัวหมูหมกแตงพี่น้อง
หือ หือ
ไม่เป็นไรตัวนี้ เดี๋ยวนะ นี่
อืม อือ อือ เอารถ อืมเอาตัวนี้นะ เอาเนี้ยพี่น้องเลยอือ
นี่หน่อนี่น้ำ หน่อใหญ่นี่น้ำสี่หน่อตัวนี้
อือ อือ อืม สวยสีนอ ครับ
อือหน่อใหญ่
เดี๋ยว อืม เอาเนี้ยพี่น้องเลย พายไปแต่ไหน
พายไหน
นี่แหละบางเทื่อมันยาวๆก็ยังขุดพออย่างเพราะว่ามันเคยชินแล้วนะ ขุดมันมันเลย แล้วแต่แต่ว่าบางคนก็บางคนก็มักหัก เอางามๆครับ ถือว่า ป่านี้ก็ยังโอเคอยู่ ต้องบอกว่าหน่อไม้แข็งนะ เสียเสียมบ่เข้า เสียมพันปีพี่น้องเอ้ย อืม อืม สัญญาบติกับพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อน กำลังขึ้นเนาะ งามนะ นี่ อืม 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 สวยครับ มันอ้อมคอนี่ อืม เสียมพันปี อืม อืม เอายากพี่น้องเอ้ย เดมือเข้าไปหมดเลย สุดยอดเลยเต็มเหยียดมานี่ เอ้า
หลายแห้งพี่น้อง
กองจูนพูน
อืม
โอ้ เอ้ยบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง กระสอบเต็มละ แล้วนี่อีกเนาะ
อืม
บ่ไหวละพอละ
นี่กองอยู่
เออยังกองเต็มหนึ่ง เอาบ่หมดพี่น้องไอ้ป้านี่ก็ได้ดงหน่อไม้ไร่คักๆละ โอ้ ไม่น้อยๆเฉพาะกระสอบเต็ม นี่ก็ประมาณเกือบเต็มสอบแล้ว
แม่น
อ่ะหน่อยใหญ่ เบิ่ง มีสามนอกนั่นแหละจ้า งามเนาะ เอา มื้อนี้ก็ให้เบิ่งสำนี้ละ
จ้า
มื้อใหม่จังว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิกลับบ้านแล้วซ่อมแล้วก็กลับบ้านเลยเนาะ
จ้า
แดดฮ้อนเป็นฮ้อนหอบเลยพี่น้องเลย <laughs> เอา คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้กลับบ้านครับ
จ้าสวัสดีจ้า